สวัสดีครับ ผมเอเจนต์กิจจาก Propso ครับ วันนี้ผมอยู่ที่เดอะไลน์อโศกรัชดาพระราม 9 นะครับ คอนโดแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่บนถนนพระราม 9 นะครับ แล้วก็ใกล้กับเซ็นทรัลพระราม 9 ฟอร์จูนนะครับ หรือใกล้กับอโศกมนตรีนะครับ แล้วก็ใกล้ทางด่วนด้วยนะครับ ใกล้อนุสาวรีย์ชัยด้วย เดินทางได้สะดวกเดินทางได้หลายทางเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในคอนโดแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ห้องหนึ่งอยู่ชั้น 11 นะครับ ตอนนี้ผมเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนี่เลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องครัวครับ นี่คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะครับ จะมีเครื่องซักผ้านะครับ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นนะครับ มีพวกนี่เลยครับ ตู้เอาไว้เก็บของนะครับ เก็บพวกเครื่องปรุงได้หรือเก็บอะไรอย่างอื่นได้นะครับ มีซิงค์น้ำนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็นี่ครับ ฝั่งนี้สามารถเก็บของได้นะครับ เป็นตู้เก็บของวางรองเท้าตรงนี้ได้นะครับ ถัดจากตรงนี้มาครับก็เป็นห้องโถงครับ ซึ่งห้องโถงก็จะเห็นนั่งดูนะครับ เห็นวิวรอบเมืองนะครับ แล้วก็นี่ครับมีโต๊ะกินข้าวนะครับ มีโซฟา มีทีวีนะครับ ซึ่งวิวเราจะมองเห็นไปทางในเมืองก็ได้ครับ จะมองออกไปทางพระราม 9ก็ได้ครับ ถัดจากนี้เดินออกมาครับ ตรงนี้ครับ เป็นห้องนอนนะครับ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ครับ ซึ่งภายในห้องนอนจะมีเตียงนอน มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะครับ มี ตู้เสื้อผ้า built-in เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะพิเศษอย่างนึงครับ บนเตียงนอนก็จะมีโคมไฟนะครับ และตรงนี้ครับกระจกมันก็จะไม่ได้อะไรมากครับ เห็นไหมฮะ อาจจะเห็นตึกข้างๆหน่อยนะครับ ถัดมาครับ ถัดจากห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนี้ก็จะมีแอร์นะครับ แล้วก็นี่คือห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็จะเหมือนทั่วไปครับมาตรฐานนะครับ นี่ครับ มีตู้ไว้เก็บเครื่องสำอางได้นะครับ ห้องน้ำนี้มีฉากกั้นน้ำด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจแถวนี้ลองเข้าไปดูได้นะครับผม
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชมและแจ้งมาที่ Line @Propso 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมาย วันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @Propso Facebook @Propso.